มารับชมกันต่ออีกคลิปหนึ่งครับ ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดินเหมือนเดิมครับ โอ้โห ตัวเดินก็ไม่มีแรงครับ อันตราย อันตราย ดินทรายแบบนี้ ดูอะ โอ้ อันตรายครับ ที่เห็นแบบนี้ดินมันสไลด์นะครับ ผมก็ว่า เอ๊ะ เมื่อกี้แมคโครอยู่ข้างบนนะ ทำไมไปอยู่ท่านั้นเนาะ ลงมาดู โอ้ ดินสไลด์ลงครับ ไอ้เราก็ เอ้า ตอนแรกผมก็คิดว่าแมคโครเขาทำไมเนาะ ผมยังว่าอยู่ พอมองกระจกหลังเห็นแต่แมคโครสไลด์ลงเรื่อยเลยครับ สไลด์ลงสระ ดินมันสไลด์ครับ ดินมันทรุด ทรุดตัว เรามาเอาใจช่วยเจ้าแมวกันครับ เจ้าแมวยักษ์ ตูดเปื้อนมาแล้ว ตัวเดินก็ไม่มีแรงละครับ ตัวเดินหมดแรง คลิปนี้เราก็มาดูกันอีกมุมหนึ่งครับ หลายๆ มุม อากาศร้อนๆ นะครับนี่ อากาศยังร้อนเลยตอนนี้ เกือบขึ้นได้แล้วครับเนี่ย ขยับมาไกลแล้ว ตอนแรกอยู่นู้นนะครับ มันสไลด์ลงไปถึงฝั่งนู้นเลยครับนู่น อันนี้ขยับมาได้ไกลแล้วครับ เราก็มาเอาใจช่วยเจ้าแมวยักษ์กันครับ โอ้แข็งอยู่ข้างล่าง มาครับ ดึงตัวเจ้าของขึ้น โอ้รถปราบเซียนครับคันนี้ เซียนฝีมืออาจารย์นี่ยอมครับคันนี้ ตัวเดินมันไม่มีแรงนะครับ โอ้ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยครับเนี่ย ตัวเดินก็ไม่มีแรงเดินขึ้น ถ้ามีแรงเดินมันขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ เอาใจช่วยครับ เราทำอะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจเอาใจช่วยอย่างเดียวครับตอนนี้ เอาดินเลนออกครับ เอาดินแน่นข้างบนดินแห้งมาปู ประสบการณ์ในการขับรถ ก็ ประมาณ30ปีครับ30ปี ประมาณนั้นประมาณนั้นแหละครับ30ปี ประสบการณ์การขับรถ ของอาจารย์ท่านนี้ของพ่อผมเองนี่ก็25 ถึง 30ปีครับนี่ แน่นอยู่แน่นอยู่ ลำบากแล้ว กลับไปใหม่ครับกลับไปใหม่ปูทางขึ้นดีๆก่อน เหมือนมันยิ่งแต่ลงไหม อันตรายครับดินแถวนี้ไว้ใจไม่ได้ ตัวเดินก็ไม่มีแรง ตัวเดิน ตัวเดินก็ไม่มีแรงเดิน ตัวเดินก็ไม่มีแรงเดินว่ะ ถ้าตัวเดินมีแรงเดินจักหน่อยได้ขึ้นแล้วเด้นี่ เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วไปไปขึ้นไป ตัวเดินฝั่งนู้นมันไม่มีแรงเลยฝั่งนู้น ฝั่งขวา เหมือนไม่มีแรงเลยตัวเดินฝั่งนู้น โอ้ ลำบากกับตัวเดินนี่แหละ ตัวเดินไม่มีแรงไง รอคันใหม่มาดึงบ่ <laughs> คันใหม่วันที่ 17 นู่นเด้ คันใหม่นี่ ได้หาไม้มายัดล้อไหมเนาะ หาไม้มาต้องไม้ใหญ่คันแล้วเอามา ลำบากกับตัวเดินนี่แหละครับ ลำบากอย่างเดียวเลย ลำบากกับตัวเดินอย่างเดียวเลย อึบ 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 โอ้ พอฝั่งหนึ่งจีเดินได้ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่เดิน มันมีแรงไหมน่ะ ตัวเดินน่ะ หมดแรงเหรอ โอ้ ตาย ครับ เดี๋ยวมาตามต่อกันคลิปหน้าครับ ก็น่าจะใช้เวลาสักพักอยู่ครับ กว่าจะขึ้น ตัวเดินมันไม่มีแรงครับ ต้องแก้ปัญหาตัวเดินก่อนตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตาม เราจะมาลุ้นไปด้วยกันครับ จะขึ้นไม่ขึ้น จะได้ใช้ตัวช่วยไหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ